ต้นกล้าปาล์มน้ำมันที่ค้างสต็อกกว่า เก้าพันสองร้อย ต้น จำนวนเงินกว่า หนึ่งล้านห้าแสนบาท ซึ่งถูกทิ้งไว้นานจนบางต้นเริ่มเหี่ยวแห้งออกเป็นสีน้ำตาล แต่บางต้นก็เริ่มทยอยแห้งตาย นี่เป็นเพียงส่วนหนึ่งของโครงการสหกรณ์การเกษตรพญาเม็งราย ที่นำเงินไปลงทุน ซื้อต้นกล้าและจะนำไปส่งเสริมให้กับสมาชิกสหกรณ์ไปปลูกเพื่อเป็นรายได้เสริม แต่สุดท้ายกลับไม่บรรลุตามวัตถุประสงค์ทำให้ต้องสูญเงินเปล่า การบริหารงานของคณะกรรมการชุดนี้มีนายอภิชัยตนเตชะเป็นประธานคณะกรรมการบริหารสหกรณ์มานานกว่า หก เดือน และมีนายเวชเรือนอุ่นเป็นผู้จัดการสหกรณ์บริหารงานมานานกว่า สิบ ปี ซึ่งสมาชิกส่วนใหญ่มองว่าการบริหารงานผิดพลาดบ่อยครั้ง บางโครงการไม่โปร่งใสและไม่สนองต่อความต้องการของสมาชิกทำให้ในรอบหลายปีที่ผ่านมาสหกรณ์ต้องประสบกับปัญหากำไรขาดทุน ส่งผลต่อเงินปันผลทำให้สมาชิกได้เงินปันผลน้อยลง และในปีนี้สมาชิกก็เชื่อว่าจะประสบกับปัญหาขาดทุนเป็นมูลค่ากว่า สิบ ล้านบาท นอกจากนี้ที่ผ่านมาเคยมีการตรวจสอบกิจการของสหกรณ์และพบว่าเกิดความผิดพลาดหลายอย่าง ไม่ว่าจะเป็นการทำงานในหน้าที่ของผู้จัดการที่ใช้อำนาจโดยมิชอบในการเบิกจ่ายเงินซื้อปุ๋ยจากบริษัทเอกชนหลายรายมาจำหน่ายเพื่อแลกกับการไปท่องเที่ยวต่างประเทศ ซึ่งมีการจ่ายเงินล่วงหน้ารวมกว่า ห้า ล้านบาท ตั้งแต่กลางปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก แต่จนถึงขณะนี้ยังไม่ส่งมอบปุ๋ยให้ครบจำนวน รวมถึงโครงการการจัดซื้อเครื่องสำอางน้ำมันพืชและผลิตภัณฑ์อีกหลายรายการมาจำหน่าย ซึ่งบางครั้งไม่เป็นประโยชน์ต่อสมาชิกที่ส่วนใหญ่เป็นเกษตรกรทำให้เกิดการค้างสต็อกรวมกว่า สองแสน บาท และล่าสุดเมื่อวันที่ ยี่สิบสาม ธันวาคมปีที่ผ่านมาได้มีการอนุมัติว่าจ้างผู้รับเหมาสร้างโรงบีบปาล์มมูลค่าอีก หก ล้านบาท โดยมีการจ่ายเงินล่วงหน้าจำนวน สอง ล้านบาท ทั้งที่ยังไม่มีการเริ่มดำเนินการใดๆ ซึ่งเป็นลักษณะของการปฏิบัติงานที่ไม่โปร่งใสและไม่มีประสิทธิภาพ ขณะที่ทางด้านคณะกรรมการสหกรณ์การเกษตรพญาแมงรายจำกัดยอมรับว่าในการตรวจสอบข้อเรียกร้องของสมาชิก พบว่าบางประเด็นมีความผิดที่ชัดเจนและบางประเด็นเป็นเพียงข้อกล่าวหา ซึ่งก็ได้มีบทลงโทษตามระเบียบของสหกรณ์ไปแล้ว โดยมีการปรับเงินเดือนละ สามพัน บาท แต่โทษที่เกิดขึ้นยังไม่ถึงขั้นที่จะต้องไล่ออกจากตำแหน่งตามที่สมาชิกเรียกร้องได้
ที่ผมได้ราย ตรวจทุกเดือนและรายงานที่คณะกรรมการทราบหมดนะครับจังหวัดเปิดห้ามหูแล้ว สมาชิกเปิดได้ยินเนาะประกาศมีมติว่าถ้า จี เอ เนี่ย ผู้จัดการใหญ่ในฐานะลูกจ้างเนี่ยนะครับสิ่งที่ได้ที่ยากสะท้อนผลเสียประโยชน์บ่ต้องเซ็นนะครับถ้าเซ็นหมายความว่า ท่านสมรู้ร่วมคิดไปตัวเนาะท่านบ่เซ็นก็ได้นะครับคือบ่มีไผไล่ท่านออกได้เนาะเพราะว่าขนาดเนี่ยท่านเซ็นกับประธานจ่ายไปสองล้านเนี่ยเปิ้นยังบ่ไล่คุณออกบ่ได้เลยมันก็ยังกับยังเรื่องสัญญาปาล์มเนี่ยบ่ควรจะเซ็นจ่ายเตี้ยต้องแยกตามสัญญาก่อนถึงจะจ่าย
สหกรณ์การเกษตรพญาแมงรายได้ก่อตั้งเมื่อปี สองพันห้าร้อยยี่สิบสี่ รวมกว่า สามสิบ ปี มีสมาชิกทั้งหมดกว่า สี่พัน ราย รวมหุ้นของสมาชิกประมาณ หกสิบ ล้านบาท ที่ผ่านมาสหกรณ์เคยมีผลกำไรถึง หก ล้านต่อปี แต่หลังจากปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า มีผลกำไรที่ลดลงประมาณ เจ็ดแสน บาทต่อปี จึงทำให้สมาชิกเริ่มมีการร้องเรียนหลายครั้งแต่หลังจากมีการตรวจสอบไม่พบหลักฐานที่ชัดเจน จึงทำให้คณะกรรมการชุดเดิมยังบริหารงานต่อ แต่ล่าสุดเมื่อมีสมาชิกจำนวนกว่า สี่ร้อย คนที่ต่างไม่พอใจในการแก้ไขปัญหา จึงได้รวมตัวกันมาปักหลักชุมนุมประท้วงที่หน้าทำการ เพื่อขับไล่นายเวทและนายอภิชัย พร้อมชุดบริหารอีก สิบสี่ คนให้ออกจากตำแหน่งโดยล่าสุดนายอภิชัยได้รับปากว่าภายใน สามสิบ วันจะประชุมหารือและหาทางออกร่วมกันเพื่อความถูกต้องและความยุติธรรมของทั้งสองฝ่าย
ท่านผู้ชมครับปัญหาที่เกิดขึ้นกับสหกรณ์การเกษตรพญาแมงรายที่จังหวัดเชียงรายซึ่งมีพี่น้องที่เป็นสมาชิกของสหกรณ์ร้องเรียนเข้ามาในรายการสถานีประชาชนอยากให้เข้าไปตรวจสอบเรื่องนี้นะคะอาจารย์เจษฎาคะเดี๋ยวเราไปพูดคุยกับสมาชิกของสหกรณ์การเกษตรพญาแมงรายคุณนงยาวจิตตรงนะคะเป็นตัวแทนของสมาชิกคุณนงยาวคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะตอนนี้นะคะ
ดิฉันยาวจิตรงค่ะ
ค่ะตอนนี้ที่พี่น้องในสหกรณ์เรากลัวมากที่สุดนะฮะเรากลัวอะไรกันคะ
ที่กลัวมากที่สุดก็ พฤติกรรมของผู้จัดการนี่แหละค่ะ
ค่ะ เรากลัวว่า
ก็สะสมมาเรื่อยๆหลายๆเรื่องนะคะเพราะดิฉันนี่เป็นสมาชิกมาสิบห้าปี
อืม ค่ะ
ก็ ก็ได้ทราบปัญหามาเรื่อยๆนะคะ
ค่ะแล้วทุกวันนี้อย่างปีอย่างปีอย่างปีที่แล้วนี่เราได้เงินโบนัสบ้างไหมได้ปันผลบ้างไหมคะ
ฮัลโหล เงินปันผลของปีที่แล้วห้าหกนี้นะคะ
จ้ะ
รู้สึกว่าจะ หนึ่งจุดหนึ่งศูนย์เปอร์เซ็นต์ นะคะร้อยละร้อยละหนึ่งนะคะ
ค่ะแล้วปีที่ผ่านผ่านมานี่เราได้ปันผลเยอะสุดเท่าไหร่คะ
ได้ปันผลเยอะสุด ก็บาทกว่าหรืออะไรอย่างเงี้ยราคาไม่เยอะหรอกค่ะ
อ๋อแสดงว่าปันผลก็ไม่ได้ต่างกันจากจากปีที่แล้วเพียงแต่ว่า
ก็ก็ไม่ไม่ต่างกันเท่าไหร่ค่ะค่ะ
การปันผลนี้มันจะมาจากกำไรด้วยใช่ไหมคะอาจารย์เจษฎาคะ
ใช่ค่ะใช่ค่ะมาจากผลกำไรนะคะ
เกณฑ์นี้ให้เท่ากันแต่ถ้า แต่ถ้ากำไรน้อยก็จะพลอยได้น้อยไปด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
อืมค่ะ แล้วตอนนี้สมาชิกสหกรณ์เราต้องการให้มีการดำเนินการอย่างไรบ้างคะ
ตอนนี้ที่เกิดปัญหาที่ร้องเรียนไปนะคะ
ค่ะ
เรื่องที่หนึ่งเรื่องที่หนึ่งก็สัญญาปุ๋ยของมารินีการเกษตรนี่แหละค่ะมีความเสียหายอยู่เจ็ดแสนกว่าบาทเนี่ยค่ะ
ค่ะ
คือการซื้อปุ๋ยลมนะคะซื้อลมแล้วก็ ซื้อปุ๋ยแล้วก็เอาปุ๋ยไว้ที่ คนขายแล้วให้เขาทยอยมาให้สหกรณ์ จนปัจจุบันก็ยังได้ปุ๋ยไม่ครบนะคะ
สาเหตุที่ได้ปุ๋ยไม่ครบเพราะว่า
เป็นเงินอยู่เจ็ดแสนกว่าบาทเนี่ยค่ะ ค่ะ
เหรอคะ เอาละค่ะแล้วแล้วสาเหตุที่ได้ปุ๋ยไม่ครบนี่มีการชี้แจงไหมคะว่าเพราะอะไร
ฮัลโหล ที่ได้ปุ๋ยไม่ครบนี่นะคะ
ค่ะ
ไม่รู้บริษัทมารินีเขาเกิดปัญหาหรืออะไร ไอเรื่องการเงินหรืออะไรอย่างนี้สักอย่างนะคะแต่แต่ไอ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 ้นี่หนูก็ไม่ได้ไป
ค่ะเข้าใจ
ลึกเท่าไหร่นะคะเพราะหนูเป็นสมาชิกที่รับทราบข้อมูลมาเนี่ยคือความเสียหายที่เจ็ดแสนกว่าบาทเนี่ย ต้องการอยากจะทราบว่า จุดนี้ ใครเขา ผู้จัดการจะรับผิดชอบยังไงคะ
อืมค่ะและที่สำคัญนะท่านผู้ชมค่ะอาจารย์เจษฎาไม่ใช่แค่เพียงเรื่องของปุ๋ยที่ว่าขาดทุนเจ็ดแสนกว่าบาทที่ชาวบ้านเขาสงสัยนะฮะยังมีในเรื่องของการจ้าง
ค่ะ ค่ะมี มีมีเยอะมากค่ะเดี๋ยวจะมี
ค่ะ
โรงงานอีดน้ำมันปาล์มนะคะที่เรื่องสั่งจ่ายเงินสองล้านบาทเนี่ยนะคะ
อืม ค่ะโดยที่ยังไม่มีการเริ่มก่อสร้างก็จ่ายเงินให้เขาก่อนอย่างนั้นใช่ไหมคะ
ค่ะ
ค่ะเอาละค่ะใน
แล้วแล้วเรื่องเรื่องปุ๋ยมาลินีนี่นะคะดิฉันขอเพิ่มหน่อยคือปุ๋ยมาลินีเนี่ยเจ็ดแสนกว่าบาท
ค่ะ
ที่ที่เรายังไม่ได้ของแล้วมาลินีการเกษตรเนี่ย เปลี่ยนชื่อเป็นสิบเอ็ดอโกพลัสนะคะ
ค่ะ
มาเสนอขายปุ๋ยอีกคือเป็นเจ้าของเดียวกันเนี่ยค่ะแล้วผู้จัดการของเราก็
อ๋อ
จ่ายเงินสดให้เขาไปอีกสี่แสนกว่าบาท
อ้าว ค่ะ
ทั้งๆที่น่าจะหักลบกบหนี้ก็ก็ไม่ทำก็เป็นเจ้าของเดียวกันค่ะเลขเลขทะเบียนเลขที่อะไรเดียวกันหมด
อืม ค่ะเข้าใจเอาละเรื่องที่ชาวบ้านสงสัยพอเล่าให้ฟังดิฉันก็สงสัยตามเหมือนกันนะฮะอาจารย์เจษฎาเรามีสายคุณณัฐวิทย์คุณาเทพนะคะเป็นผู้ตรวจสอบกิจการสหกรณ์การเกษตรพญาแมงรายอยู่ในสายเดี๋ยวพูดคุยพร้อมกันนะคะอีกท่านหนึ่งคุณณัฐวิทย์คะสวัสดีค่ะ
ค่ะ
ครับผมครับสวัสดีครับ
ค่ะการเข้าไปตรวจสอบระบบบัญชีนะคะตลอดจนการบริหารงานของทางสหกรณ์พบสิ่งที่ผิดปกติบ้างไหมคะหรือว่าส่อแววทุจริตบ้างไหมคะ
เอ่อระบบบัญชีนี่ผม ผมยังไม่ได้เข้าไปตรวจสอบนะฮะเพราะผมเป็นผู้ตรวจสอบกิจการเพียงแค่สี่ห้าเดือน
ค่ะ
นะครับผมแค่มุ่งมุ่งไปตรวจสอบอ่าลักษณะ
อ๋อค่ะ
นี่เว้นที่ที่เขาขายอยู่
การการซื้อสินค้า นะครับเพราะว่า
ค่ะ
คือก่อนที่เป็นสมาชิกแรกๆเนี่ยจะมีลักษณะบอกว่าลักษณะของของสหกรณ์เนี่ยจะแพงนะฮะจะแพงกว่าร้านค้าข้างนอกเช่นปุ๋ยอะไรเงี้ยผมก็
ค่ะ
ก็เลยไปตรวจสอบเรื่องนี้ก่อนก็ก็ไปพบสัญญาซื้อปุ๋ยเนี่ยแหละฮะปุ๋ยของจากร้านมาลีนีสองล้านเก้านี่แหละ นะฮะแล้วก็คือคือเอาเงินให้เขาก่อนแล้วก็เสร็จแล้วก็คือทำสัญญาเก็บปุ๋ยไว้ที่ที่ร้าน มาลินีถูกไหมฮะ ถ้าเกิดว่าเราต้องการปุ๋ยก็ทยอยส่งมาส่งมาอย่างเงี้ย
ค่ะ
อ่าตอนนี้ก็ค้างส่งอยู่เจ็ดแสนกว่าบาทครับ
ใช่ค่ะ
ซึ่งผมตรวจสอบดูมาลินีเนี่ยหลังจากปีห้าห้าที่มาขายให้สหกรณ์เราเสร็จปีห้าหก ไปขายให้สหกรณ์ที่ จังหวัดลำปางอำเภอวังเหนือเนี่ยอีกเกือบสี่ล้านนะฮะ
ค่ะ
ซึ่งติดค้างเหมือนกันเกือบสองล้านกว่าบาทเนี่ยผมคุยกับผู้ตรวจสอบของสหกรณ์วังเหนือมาเพิ่งเพิ่งคุยกันเมื่อเช้าเนี่ยเพราะ เรามาเข้าอบรมผู้ตรวจสอบกันที่เชียงใหม่นะครับ
ค่ะ และเห็นบอกว่าทางคุณมาลินีก็ไปจดทะเบียนบริษัทใหม่แล้วย้อนกลับมาขายปุ๋ยให้กับสหกรณ์พญาแมงรายอีกเท็จจริงเป็นยังไงคะที่ชาวบ้านเขาสอบถามมาค่ะ จริงไหมคะ
เอ่อ เห็นสัญญาณผมไม่ค่อยชัดสักครู่
ค่ะ
เดี๋ยวครับได้ยินนะ
ค่ะได้ยินค่ะ
ครับ เขา ค้างส่งปุ๋ยเราประมาณเจ็ดแสนกว่าบาทนะฮะก็คือตั้งแต่เมษาห้าหกจนถึงผมเริ่มทำงานตรวจสอบก็ประมาณตุลาก็ยังไม่ส่งแต่ว่าพอผมตรวจสอบเรื่องนี้เสร็จคณะกรรมการทางผู้จัดการเขาก็มอบหมายให้ไปทำให้จับมารินีเป็นลูกหนี้การค้าเราสำเร็จลูกหนี้การค้าก็มีแค่กระดาษอยู่แผ่นเดียวแล้วก็ไม่มีหลักทรัพย์ค้ำประกัน
ค่ะ ค่ะ
สักอย่างถูกไหมฮะ
แล้วตามหลักต้องมีหลักทรัพย์ค้ำประกันด้วยใช่ไหมคะถ้ามีการสั่งซื้อของกัน
จริงๆต้องมีต้องมี
อ๋อเอ๊ะแล้วใน
แล้วก็ครับหลังจากเราตรวจสอบเสร็จ
ค่ะ
ตอนแรกก็คุยกันเหมือนว่าถ้าเกิดซื้อปุ๋ยลักษณะนี้คือให้ซื้อจากโรงงานคุยกันเสร็จเสร็จพอมีการซื้อปุ๋ยล็อตหนึ่งปรากฏว่าไปซื้อจาก ชื่อร้านคือสิบเอ็ดอโกพัทนะฮะ
ค่ะ
ผมก็ยังสงสัยว่าเป็นเป็นของใครก็ไปตรวจสอบที่อยู่ตรวจเลยปรากฏว่าเป็นที่อยู่เดียวกับของร้านมารินีการเกษตร
อ๋อ
นั่นหมายความว่าเขาเขาไม่ยอมส่งปุ๋ยให้เราอาจจะเกิดจากสภาพคล่องหรืออะไรเขาแล้วแต่แต่ว่าสามารถหมุนปุ๋ยเข้ามาขายให้เราได้เพื่อ เพื่อขายเสร็จก็จะหักหนี้นะฮะหักหนี้ที่จากจากกำไรบางส่วนหมื่นกว่าบาทอะไรเงี้ยเข้ามา ครับซึ่งผมคุยกับผู้ตรวจสอบหลายท่านที่มาอบรมด้วยกันเนี่ยคือไม่มีจะไปตะเวนทำลักษณะเนี้ยกับสหกรณ์เกือบทุกที่เลยครับ
ค่ะ ค่ะเข้าใจเอาละนี่เป็นแค่ประเด็นเรื่องปุ๋ยก่อนนะคุณณัฐวิทย์นะคะ
ทุกที่เลย ครับ
ค่ะเดี๋ยวเราอย่าอย่าเพิ่งวางสายนะเราคุยกันเพิ่มอีกหนึ่งท่านละกันนะฮะอาจารย์เจษฎาค่ะคุณอภิชัยนะคุณอภิชัยตนะเตชะนะคะเป็นประธานคณะกรรมการบริหารสหกรณ์การเกษตรพญาแมงรายจำกัดอยู่ในสายด้วยขออนุญาตพูดคุยพร้อมกันคุณอภิชัยคะสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ
เอ๊ะกรณีที่ชาวบ้านก็สงสัยเรื่องปุ๋ยมาลินีอะค่ะคุณอภิชัยอธิบายได้ไหมคะว่า สั่งจ้างปุ๋ยเขาจำนวนมากขนาดนั้นไม่มีการค้ำประกันเงินอะไรไว้บ้างเลยเหรอคะตอนทำสัญญานะคะ
อ๋อครับผมตอนนั้นมันเป็นคณะกรรมการชุดก่อนนะผมเพิ่งเข้าไปพร้อมกับผู้ตรวจสอบมาห้าเดือนเหมือนกันนะ
อ๋อผมเพิ่งเข้าไปตอนห้าหกเดือนนะ
เข้าไปก็ไปเจอ ปัญหาที่มันเกิดขึ้นเช่นนี้แหละครับ
ค่ะแล้วในส่วนของคนที่เป็นผู้จัดการบริหารงานกับทีมบริหารงานขณะนี้คุณอภิชัยจะดำเนินการยังไงคะ
อ๋อเดี๋ยวนี้เราก็เร่งให้เขาหาหลักทรัพย์มาค้ำประกันหรือจ่ายเป็นเงินสดบางส่วนให้มันเหลือน้อยที่สุดถ้าไม่ทำก็ต้องค้นหาต้องหาคนรับผิดชอบนะครับ
อืม ต้องหาคนรับผิดชอบแต่ว่าทุกวันนี้เขายังเป็นผู้บริหารยังเป็นผู้จัดการสหกรณ์ไหมคะ
ป้าถามเลย
อ๋อผู้ผู้จัดการนี่คือเป็นเหมือนปลัดกระทรวงนะเนาะคือทุกเรื่องก็ต้องอยู่ที่เขาหมดนะครับ
แล้วเขาก็ยังลงดำรงตำแหน่งอยู่ด้วยใช่ไหมคะยังบริหารงานอยู่ใช่ไหมคะ
แต่ยังยังอยู่ตอนนี้โดนสอบ โดนสอบไปแล้วแล้วก็มี มีมูลไป ถูกลดขั้นเงินเดือนไปสองขั้นก่อนนะครับตอนนี้
เบื้องต้นถูกลดขั้นเงินเดือนเอาละคุณอภิชัยคุณณัฐวิทย์นะคะแล้วก็ในส่วนของตัวแทนชาวบ้านคุณนงเยาว์ในรายการของเรามีอาจารย์เจษฎาอนุจารีนะฮะจากสภาทนายความนั่งอยู่ด้วยอาจารย์เจตฟังหลายๆฝ่ายแล้วทั้งสมาชิกสหกรณ์ผู้ตรวจสอบตลอดจนขณะนี้ประธานคณะกรรมการบริหารอาจารย์คะลองลองวิเคราะห์ให้ฟังหน่อยใช่ไหมกรณีนี้เราควรจะดำเนินการแก้ปัญหายังไงดีคะ
เอ่อความจริงพอเปลี่ยนกรรมการชุดใหม่
ค่ะ
เอ่อแล้วก็มีผู้ตรวจสอบกิจการของสหกรณ์อันนี้นี่เป็นเป็นภายใน
ค่ะ
ที่เขาตั้งขึ้นมานะครับ เอ่อเมื่อมีการตรวจสอบและมีเรื่องที่ไม่ชอบมาพากลจริงๆแล้วเนี่ยเอ่อเรื่องนี้ควรจะต้องใช้นักบัญชีโดยเฉพาะ
นักบัญชี
ครับตรวจสอบแล้วก็ไล่ที่มาที่ไปดูซิว่ามีกระบวนการในการทุจริตอย่างไรถ้าเจอเรื่องทุจริตนะฮะก็ดำเนินคดี
อืม ค่ะ
นะฮะเป็นคดีอาญา
ถ้าเจอการทุจริตนะคะแล้วระหว่างนี้อาจารย์ครับผู้จัดการสหกรณ์หรือทีมบริหารเขาควรจะเป็นคนบริหารต่อไหมหรือว่าควรจะ
ครับผม
หยุดชั่วคราวก่อน
เอ่อจริงๆเนี่ยก็ต้องไปดูข้อบังคับของสหกรณ์
ค่ะ
นะฮะว่าในการที่จะให้เขาออกเนี่ยมันมีอะไรบ้างซึ่งจริงๆเนี่ยผู้จัดการเนี่ยก็เหมือนกับเป็นลูกจ้าง
อืม
นะครับเพราะฉะนั้นถ้าหากว่ากระทำผิดทางอาญาหรือทุจริตหรือขาดงานอะไรอย่างเงี้ยสามวันติดต่อกันพวกเหล่านี้ก็สามารถที่จะให้ออกได้
เสียงมีกัน
ไปดูระเบียบได้
ค่าไปดูระเบียบเอา
ค่ะคุณอภิชัยคะ
ครับผม
ค่ะในส่วนนี้นี่เรายังให้ทางผู้จัดการเขาบริหารงานเป็นปกติอยู่ใช่ไหมคะ
อ๋อครับครับข้อบางเราอิงจากระเบียบข้อบังคับของสหกรณ์ว่าโทษฐานเขายังไม่ร้ายแรงเพราะ เราที่เรามีการสอบแล้วก็ได้ชงผลการสอบให้ทางสำนักงานสหกรณ์จังหวัด
ไปแย่ มันเข้า
ค่ะ ค่ะเอาละเรามีตัวแทนชาวบ้านคุณนงเยาว์อยู่ในสายด้วยคุณนงเยาว์คะ
ค่ะค่ะค่ะ
ค่ะคุณนงเยาว์อยากจะเสนอกับประธานอภิชัยยังไงดีเรื่องนี้
สวัสดี เดี๋ยวนะคะหนูขอสอบถามเรื่องมีข้อกฎหมายอย่างหนึ่งนะคะพอดี ในที่ประชุมเมื่อวานหนูยัง ข้องใจอยู่ขอขอถามก่อนได้ไหมคะ
เชิญค่ะ
เดี๋ยวนะคะจะมีประธานกลุ่ม ประธานกลุ่มเขาอยากจะเข้าสายด้วยนะคะเดี๋ยวรอแป๊บนึงนะคะก็แย่มขอถามข้อกฎหมาย
ครับได้ได้เลย
ค่ะคุณอภิชัยก็ตอบคำถามของสมาชิกสักนิดหนึ่งนะคุณอภิชัย
ครับผมผมยังอยู่ในสายครับผม
ค่ะ
เดี๋ยว
ค่ะสวัสดีค่ะคุณป้าคะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
อ้าวคุณป้าอยากจะถามท่านประธานอภิชัยที่เป็นประธานคณะกรรมการบริหารสหกรณ์ว่ายังไงเชิญเลยค่ะคุณป้า
เอออยากจะถามว่าเนี่ยเดี๋ยวนี้อย่างถ้าที่ที่ผ่านมาน่ะเขาอย่างท่านประธานผู้ผู้จัดการใหญ่อ่ะเขาโดนภาคทันมา
ค่ะ
อ่าเขาโดนภาคทันมาจากปีห้าสองอ่ะเรื่องเรื่องขึ้นเงินเดือนให้พนักงานโดยพลการนะคะ
แล้วยังไงคะ
ขึ้นเงินเดือนให้ตัวเองด้วยแล้วทำแล้วเขาโดนภาคทันด้วยว่าถ้าเขาทำผิดอีกครั้งหนึ่งเขาจะได้รับโทษอย่างแรงเนี่ย แล้วตอนนี้เขาก็ทำมาเหมือนเดิมแล้วทำไมอ่ะทำไมขอถามไม่ขอถามประธานว่าทำไมไม่ให้โทษเขาอ่ะ
อ๋อมา อ๋อทำไมไม่ลงโทษต่อเพราะว่าเคยผิดมาแล้วครั้งหนึ่งนะคะ
ค่ะยายเคยขึ้นเงินเดือนให้ให้เจ้าหน้าที่ให้ตัวเองมาตั้งแต่ปีห้าสองแต่ตอนนี้น่ะไอ้ขึ้นเงินเดือนโดยพลการนะคะเขาให้เขาโดนทันบนโดนภาคทันอยู่แล้วตอนนี้แล้วตอนนี้เขาโดนอย่างนี้เลินเล่อแล้วโดยพลการเหมือนกันแล้วทำไมไม่ให้โทษเขา
อ่ะประธานอภิชัย ค่ะ
นี่น่ะให้ไม่ให้เขาออกอะคะ
ค่ะเข้าใจเอาฟังคำตอบนะคะคุณอภิชัยคะ
ครับผม
อธิบายหน่อยสิคะว่า ทำไมจึงยังไม่ให้ออกจากตำแหน่งผู้จัดการคะชาวบ้านอยากรู้อะค่ะ
อ๋อครับผมเดี๋ยวผมชี้แจงนี้นะคือตอนตอนสอบนะเราก็เอาพี่เลี้ยงเราธกสเจ้าหนี้รายใหญ่ของเราเนาะ แล้วก็สำนักงานสหกรณ์จังหวัด แต่ผมไม่ได้สอบนะเขาตั้งกรรมการขึ้นมาสามคนสอบเอ่อความผิดของคุณเวทเดือนอุ่นเนาะ
ค่ะ
เอ่อทางทางนี้ทางคณะกรรมการเขาก็ถามว่ากรณีผิดอย่างนี้ มันถึงกับให้ออกไหมทางพี่เลี้ยงเขาก็บอกว่ามันก็ไม่รุนแรงมากนักไม่ทำได้ทำให้สหกรณ์เสียหาย แต่ก็มีมูลมีความผิดก็สุดแท้แต่กรรมการกรรมการก็สอบสวนแล้วก็ตั้ง ตุ๊กตาชงให้คณะกรรมการชุดใหญ่สิบห้าคนเข้าไปตัดสินด้วยก็เลยให้ลดขั้นเงินเดือนไปสองขั้นนะครับ
อ๋อคราวที่แล้วใช่ไหมคะความผิดคราวที่แล้วใช่ไหมคะ
ครับแล้วก็ความผิดครั้งนี้แหละครับครั้งที่แล้วโดนภาคทันคณะกรรมการชุดก่อนนะปีห้าสองนะที่ว่าขึ้นเงินเดือนให้
ค่ะ
เจ้าหน้าที่โดย
ค่ะ
โดยไม่ผ่านคณะกรรมการนะครับมันมันเป็นชุดปีห้าสองครับผม
ค่ะเอาเป็นว่าอย่างนี้คุณอภิชัยอย่าเพิ่งวางสายนะคะเดี๋ยวเราพักชมข่าว สิบห้านาฬิกากันก่อนแล้วเดี๋ยวหลังจากนั้นมาคุยกันนะคะว่าการภาคทันครั้งหนึ่งจะมานับรวมกับความผิดพลาดครั้งนี้จนเป็นผลให้ต้องออกจากตำแหน่งผู้จัดการสหกรณ์หรือไม่และที่สำคัญนะความประมาทเลินเล่อไม่ว่าจะเป็นเรื่องปุ๋ยมูลค่า
ครับครับครับ
เจ็ดแสน บาทที่เสียหายหรือว่าการจ้างเขาทำโรงงานบีบปาล์มนะจ่ายเงินก่อนโดยที่ยังไม่มีความก่อเอ่อยังไม่มีการก่อสร้างเหล่านี้ถือว่าเป็นความประมาทเลินเล่อหรือเป็นการส่อทุจริตหรือไม่หลังข่าว สิบห้านาฬิกามาติดตามกับอาจารย์เจษฎาค่ะ
ครับผม